สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ นานๆจะกลับมาอีกที แต่วันนี้ เจจะพามาทำแกงหน่อไม้ อยู่นี่อยู่อังกฤษก็มีแกงหน่อไม้กินนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจจะพามาดูนะคะ วันนี้เจจะแกงใส่ผักหวานนะทุกคนผักหวานเด็ดไปครึ่งหนึ่งละ แล้วก็จะมีใส่ชะอมนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีเห็ดกระด้างค่ะ เจสั่งมาจากเว็บไซต์นะคะ แล้วก็จะมี เห็ดเข็มทอง อันนี้หน่อไม้ถุงเหมือนเดิมค่ะ ต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้กลิ่นหืดแล้วก็ ไอ้ที่ความขมมันออกมานะคะ เพราะอันนี้มันก็ไม่ค่อยขมนะคะ แต่ว่าแค่ต้มให้มัน จืด เนี่ยมา อันนี้ก็ข้าวเบื่อข้าวที่แช่น้ำไปแล้วนะคะ เนี่ย เอาไว้ในที่เก็บของแล้วมันก็ออกเป็นสีนี้นะทุกคนต้อง เอาออก มันน่าจะโดน
I have mommy.
ความ
I have
น้ำอะไรสักอย่าง
I have mommy. I have
นี่ลูกสาวก็กวนจะเห็นแม่ทำกับข้าวก็อยากจะทำด้วยนะคะ ใช่ไหม
Yeah.
อยากทำเหรอ
Yeah.
โอเคมา แกงหน่อไม้แบบอีสานแท้ๆนะคะเจอันนี้ต้มเสร็จละยี่สิบนาที อันนี้ข้าวเบื่อที่เราแช่น้ำข้าวที่เราแช่น้ำนะคะ อันนี้ก็ผักที่เราพร้อมที่จะใส่ ในแกงหน่อไม้ อันนี้จะเป็น ไอ้นี่ผักขะแยงใส่แช่แข็งไว้นะคะทุกครั้งที่เจซื้อมามันก็ แพ็คสองแพ็คมันก็เยอะนะคะเราก็จะ ลวกน้ำน้ำร้อน แล้วก็ไม่ให้มันสุกอะค่ะแค่ยุบแล้วก็ใส่น้ำเย็น แล้วก็ปั้นใส่ถุงแล้วก็ใส่ freezer ไว้อย่างเงี้ยเราก็ใส่เท่าประมาณเนี้ยต่อหนึ่งแกงนะคะ เราก็จะได้มีกินตลอดปีเลยค่ะทุกคนนี่เจใส่น้ำเพิ่มลงไปนิดนึง เพราะเวลา น้ำยานางใส่ไปมันนิดเดียวนะคะไม่พอเจก็เลยใส่น้ำเข้าไปเพิ่มเข้าไปนิดนึง เครื่องปรุงก็จะมีปลาร้าน้ำปลาผงชูรสแล้วก็เกลือนะคะทุกคน ใส่มันลงไปเค็มๆเลยจ้านี่ กำลังเดือด นี่ใส่ผักหวานกับผักชะอมจุกๆเลยนะคะแกงหน่อไม้เรา สุดยอดเลยเอ้ยคนเข้าไปมันก็จะยุบแป๊บเดียวก็ยุบแล้วนะคะทุกคนไม่ต้องคนมาก เสร็จแล้วทุกคนดูสิ ปิดเสียงก่อนนะคะนี่เสร็จแล้วทุกคนดู น่ากินไหมแกงหน่อไม้เจ สุดยอดเลยวันนี้อยากกินต้องได้กินนะคะทุกคนอย่าอดอย่าอยาก อยู่กับผัวแล้วไม่มีความสุขผัวไม่ให้กินอย่าอยู่กับมันค่ะ อยู่กับคนที่เขารักเราในสิ่งที่เราเป็นนะคะทุกคน นี่สุดยอดเลย มาตักใส่จานกันทุกคนนี่ กินไปเลย อันนี้จะตักไปให้พี่คนไทยคนหนึ่งด้วยนะคะเขาทำงานใกล้ๆ เขาบ่นอยากกินแกงหน่อไม้กับเจอยู่นะทุกคน เผื่อแผ่กันนะคะทุกคน มันหายากก็จริงแต่ว่า ก็อยากจะแบ่งพี่คนไทยเขากิน ด้วยนะคะ
Mama, I eat cheese.
มาทุกคนกินข้าวกันนี่ แกงหน่อไม้กับข้าวนะคะ ไม่มีอะไรเยอะแยะ อยู่ที่นี่ก็มีกินไม่อดไม่อยากนะคะทุกคนแต่ต้องรู้จักกันอันทำเอาค่ะ อย่างหน่อไม้เนี่ยหน่อไม้สดก็มีนะคะ แต่มันแพง เจ๊ก็ใช้หน่อไม้ถุงอะไรเงี้ยเราก็มาต้มให้มันจืดแล้วค่อยทำนะคะ
I eat like Mama,
อ่า
I eat like
เลี้ยงลูกด้วยก็
I like it, like it.
ลำบากนิดนึง เอาเหรอคะ อืม เดี๋ยวคลิปใหม่มาเจจะลงให้ดูอีกนะคะ วันนี้ก็ขอตัวกินข้าวก่อนค่ะ แล้วก็ดูแลลูกด้วยนี่ ลูกก็มาขอกินข้าวด้วยนี่ ลูกน้อย โอ้ย ยุ่งยากมากทุกคน ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Oh, I see.